สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดสิ่งที่ผู้ชายใน twinflame นะคะ ที่ไม่เคยพูดออกมาแต่รู้สึกข้างในลึกๆ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง มันจะเป็นสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้อะค่ะ สิ่งที่เขาไม่กล้าพูดออกมา มันจะมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายค่ะ ที่เขาไม่กล้าที่จะพูดหรือว่าแสดงออกมาค่ะ โดยเฉพาะในกรณีของ twinflame ฝ่ายชายนะคะ ฝ่ายผู้ชาย หรือว่าพลังงานฝ่ายชาย Divine Masculine ที่มักจะไม่พูดสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆออกมาค่ะ สิ่งที่ผู้ชายใน twinflame นะคะ มักไม่พูดออกมาแต่รู้สึกลึกๆ โดยเฉพาะในช่วงที่เขาเป็น runner นะคะ ความรู้สึกลึกๆในใจของเขาจะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผมรู้สึกว่าคุณคือคนพิเศษแต่ผมกลัว ผู้ชายหรือว่าพลังงานฝ่ายชายนะคะ ก็มักจะรู้สึกตั้งแต่แรกเจอว่ามีอะไรบางอย่างที่ต่างออกไปค่ะ แต่ความกลัวทำให้เขาผลักไส กลัวว่าตัวเองไม่พอ ไม่ดีพอ หรือไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความรู้สึกลึกๆแบบนี้ ลึกๆนะคะ เขาคิดว่าคุณสมควรได้คนที่ดีกว่าเขาค่ะ สอง คุณเหมือนกระจกที่ทำให้เขาต้องเผชิญกับตัวเอง twinflame เป็นกระจกเงาค่ะ ที่ทำให้ผู้ชายหรือฝ่ายชายต้องเห็นความบาดเจ็บ ความกลัว ปมในใจตัวเองทั้งหมดค่ะ แต่นั่นก็ทำให้เขาเจ็บเลยเลือกที่จะหนี แต่ลึกๆแล้วนะคะ เขาคิดว่าเขายังไม่อยากเจอด้านแย่ๆของตัวเองตอนนี้ค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจหรือว่าเลือกที่จะหนีไปค่ะ สาม ต่อให้เขาหนีไปไกลแค่ไหนนะคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาหนีคุณไม่ได้จริงๆค่ะ ฝ่ายชายนะคะ มักจะตัดการติดต่อ แต่จริงๆในใจเขาก็ยังคิดถึง ยังรู้สึกถึงกันค่ะ ยังรู้สึกถึงคุณอยู่ ในหลายๆครั้งนะคะ ฝ่ายชายจะฝันถึงฝ่ายหญิง หรือว่ารับพลังงานบางอย่างโดยไม่มีเหตุผลค่ะ สี่ เขาอยากเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ แต่เขายังไม่ใช่ตอนนี้ twinflame ฝ่ายชายนะคะ มักมี journey ที่ต้องเติบโตค่ะ เขาจะต้องหาตัวเองค่ะ จะต้องเยียวยาตัวเอง เขาไม่ได้ไม่รักคุณนะคะ เขาแค่ยังรักตัวเองไม่เป็น ห้า เขารู้ว่าคุณรออยู่ แต่เขาไม่อยากทำร้ายคุณ ด้วยการเข้ามาครึ่งๆกลางๆค่ะ บางครั้งนะคะที่เขาเงียบ เพราะเขาไม่อยากทำให้อีกฝ่ายหวังหรือว่าเจ็บช้ำค่ะ เป็นความสับสนรักแต่ไม่พร้อมค่ะ กลัวที่จะเข้าไปแล้วทำร้ายอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยเฉพาะฝ่ายชายนะคะ เขาจะรู้สึกว่ารักแล้วก็เป็นห่วงฝ่ายหญิงมากๆ เขาไม่คิดที่จะทำร้ายเลยค่ะ ถ้าเขายังไม่พร้อมเขาก็จะไม่เข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วตัวเรานะคะควรจะทำยังไง หนึ่ง โฟกัสที่ตัวเองค่ะ เพราะ twinflame ไม่ใช่เรื่องที่จะได้รักกันไหม แต่เป็นเรื่องของการที่คุณได้กลับมารักตัวเองหรือยัง สอง ปล่อยให้เขาได้เดินทางของเขาเองค่ะ ถ้าเป็น twinflame จริงนะคะ เขาจะกลับมาเมื่อเขาพร้อมค่ะ สาม ถ้าหยุดชีวิตตัวเองเพื่อรอใคร ความรักจริงไม่ควรทำให้คุณต้องเสียตัวเองไปค่ะ มาดูความรู้สึกของฝ่ายชายกันค่ะ ความรู้สึกจริงๆของฝ่ายชายตอนที่เจอ twinflame separation นะคะ เขาจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง ผู้ชายหรือฝ่ายชายในช่วง twinflame separation นะคะ ก็มักจะรู้สึกลึกกว่าที่เขาแสดงออกเยอะค่ะ แต่ด้วยหน้าที่ทางพลังงานนะคะ หรือว่าทางสังคม เขามักจะไม่พูดหรือว่าไม่รู้ตัวชัดเจนค่ะ ว่ากำลังรู้สึกอะไร เดี๋ยวจะมาช่วยสรุปให้นะคะ แบบชัดเจนลึกซึ้งว่า ฝ่ายชายหรือว่าพลังงานผู้ชาย Divine Masculine นะคะ จะรู้สึกยังไงในตอน Separation ความรู้สึกจริงๆของฝ่ายชายตอน Twin Flame Separation นะคะ หนึ่ง สับสนหนักค่ะ เขาจะรู้สึกว่านี่มันอะไรกันแน่ ทำไมรู้สึกกับคนคนนี้แรงขนาดนี้ ฝ่ายชายจะรู้สึกไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมถึงคิดถึงมาก ทั้งที่สมองพยายามที่จะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่าไม่ควรคิดถึงเขาแล้วนี่ และไม่ควรคิดถึงเขาอีกต่อไป เขาจะพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงเราอะค่ะ สอง กลัวการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ twin flame ไม่ใช่แค่ความรักค่ะ แต่มันก็คือแรงบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจริงๆ เขาจะรู้สึกว่าถ้าจะรักคุณ เขาต้องเลิกเป็นคนเดิมค่ะ ต้องโต ต้องกล้าเผชิญกับปมในใจตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่ว่าเขาหนี ไม่ใช่เพราะเขาไม่รักค่ะ แต่เพราะยังไม่พร้อม เพราะเขายังไม่พร้อมจริงๆค่ะ สาม แกล้งทำเป็นเฉย แต่จริงๆเจ็บมากๆค่ะ ฝ่ายชายนะคะ มักจะแกล้งทำเป็นนิ่งเฉยค่ะ เย็นชา แต่จริงๆแล้วลึกๆเขาจะรู้สึกเหมือนสูญเสียค่ะ เขาจะพยายามตัดการเชื่อมต่อความรู้สึก เพื่อเอาตัวรอดทางอารมณ์ค่ะ แต่ก็ทำไม่ได้ทั้งหมดค่ะ และหลายครั้งก็จะรู้สึกผิด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปค่ะ เป็นอารมณ์สับสนค่ะ ตีกันไปตีกันมา ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะหาเหตุผลอะไรดี จะทำวิถีทางไหนเพื่อที่จะตัด สี่ รู้สึกไม่คู่ควร คุณสมควรได้คนที่ดีกว่าผมตอนนี้ เขาไม่อยากทำร้ายคุณด้วยความไม่พร้อมของเขาค่ะ เขารู้ว่าคุณรักเขาในแบบที่เขาเป็น แต่ตัวเขาเองกลับไม่รักตัวเองเท่าที่ควรค่ะ ความไม่รักตัวเองเป็นเหตุผลหลักเลยนะคะ ที่ผู้ชายใน Twin Flame Separation จะหนีค่ะ ห้า ยังรู้สึกถึงกันเสมอค่ะ แม้จะไม่ได้พูด ฝ่ายชายที่เป็น runner นะคะ ยังฝันถึง ยังคงรู้สึกถึงการเชื่อมต่อพลังงาน ในใจเขาจะมีคำถามวนซ้ำค่ะ เธอสบายดีไหม แต่ไม่กล้าถาม หลายครั้งนะคะที่เขารอโอกาสที่จะกลับไป แต่ก็ติดที่ความกลัวตัวเองไม่ดีพอค่ะ สรุปความรู้สึกจริงๆนะคะ เขารู้สึกว่าผมรักคุณมากกว่าที่พูดได้ แต่ผมกลัวตัวเอง กลัวความรู้สึกนี้ และผมต้องหาทางหาตัวเองให้เจอก่อน นี่ก็คือความรู้สึกของเขาค่ะ แต่สิ่งที่ฝ่ายหญิงหรือพลังงานฝ่ายรับนะคะ ควรจะทำก็คือ หนึ่ง กลับมารักตัวเองค่ะ เป็นแสงของตัวเอง ไม่ต้องวิ่งตามค่ะ สอง ยิ่งคุณสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ ฝ่ายชายก็จะสัมผัสได้ถึงพลังงานนั้นแม้ไม่ต้องพูดค่ะ สาม อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดลากคุณกลับไปสู่การสูญเสียตัวเองค่ะ เพราะการเจ็บปวดใน twin flame นะคะ คือเครื่องมือให้เรากลับมาหาตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกสิ่งที่ฝ่ายหญิงหรือว่าเราเองนะคะ ควรจะทำก็คือการรักตัวเอง นี่คือกุญแจสำคัญที่สุดบนเส้นทาง twin flame นี้ค่ะ